สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหารวันนี้ผมลุงโจ๊กนะครับ วันนี้ นี่ครับ บอกเลยรับรอง นี่ เบ็ดไม้ไผ่ครับ2 คันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าหมายเด็ดนะครับ เป็นหมายลับนะครับ ก็คือบ่อที่สวนนะครับ บ่อที่สวน เดี๋ยวไปเช็คดูก่อนมีปลาหรือเปล่า เห็นพ่อเขาบอกว่ามีไอ ตัวตะกรวดลงนะครับ <laughs> ตัวเฮียลงนะครับ ตัวเฮียลงแกบอกไม่รู้จะมาลงไปกินปลาหมดหรือเปล่านะครับปลาดุกนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูนะครับ เราก็หวังว่าจะได้ปลาดุกตัวใหญ่นะครับมาย่างหน่อย ย่างแล้วก็ทำ หั่นเป็นแว่นๆนะทอดนะครับโอ้โหชูชีอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ปลาดุกฟูลาบดุกโอ้เมนูเพียบเลยนะเดี๋ยวให้ได้ก่อนแล้วกัน <laughs> ด้วยเหยื่อเนี่ยไส้เดือนนะครับ ด้วยเหยื่อไส้เดือนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะครับเป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวไปติดตามมาดูครับว่า วันนี้เหยื่อไส้เดือนจะแผงฤทธิ์หรือเปล่าจะได้กับข้าวหรือเปล่านะครับ มาตกปลาสนุกเฮฮากับลุงโจ๊กครับ ลุยลุย เบ็ดไม้ไผ่ <laughs> เดี๋ยวข้อเหยื่อก็ <sighs> สรุปนะครับ แห้วนะครับวันนี้ <laughs> โอ้ไม่ได้เลยนะครับโอ้โห กินนะครับกินลากไปนะครับแต่ไม่ได้นะครับ ก็เอาไว้มาแก้มือใหม่นะครับ ไปพบกันในคลิปหน้าเนาะไป บ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs>